นางสาวสุคนธา เพชรศิริ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไทรงาม วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ จบการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขาระบบสารสนเทศ จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล และระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง อายุราชการ 11 ปี 7 เดือน ดำรงตำแหน่งครูผู้สอน เป็นระยะเวลา 7 ปี 7 เดือน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไร่ใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขต 2 ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2562 และย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไทรงาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขต 1 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 จนถึงปัจจุบัน
ท่านผู้อำนวยการ สุคนธาเพชรศิริ เป็นผู้ที่ ใส่ใจในเรื่องการทำบุญ และก็ร่วมกิจกรรมการงานในส่วนของเรื่องบุญกุศล ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานทอดกฐินสามัคคีของวัด งานวันพระหรือแม้แต่ทำบุญเดือน10ก็จะได้นำนักเรียนมาจัดกิจกรรม ซึ่งถือว่า เป็น ผู้ที่ใฝ่ในเรื่องบุญกุศล และทำหน้าที่ของความเป็นครูที่ดีเยี่ยม ในฐานะของวัดก็ได้ทำงานร่วมกับผอ.เป็นอย่างดี ก็ขอเจริญพรเอาไว้ณที่นี้
สวัสดีครับ ผมนายปริญญาเดชทองคำ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนวัดไทรงาม กระผมได้เล็งเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ ของ ท่านผู้อำนวยการ สุคนธา เพชรศิริ ซึ่งท่านได้ พัฒนา คุณภาพการศึกษา อย่างเต็มศักยภาพ ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นระบบถูกต้องรวดเร็วและทันสมัย บริหารงานด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้ดำเนินการตามระเบียบกฎหมาย กำหนดเป้าหมายการ ทำงานอย่างชัดเจน เปิดโอกาสให้คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ครู นักเรียน และชุมชนได้มีส่วนร่วมในการคิด ร่วมพัฒนา ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนวัดไทรงาม มีคุณภาพการศึกษา มีความรู้ มีความสามารถ เต็มศักยภาพอย่างแท้จริง และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะการดำเนินชีวิต สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นอกจากนี้ท่านยังเป็นแบบอย่างที่ดีของบุคลากรโรงเรียนวัดไทรงาม สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาววรรณิภาคงทอง ตัวแทนผู้ปกครองนักเรียน ขอขอบคุณนางสาวสุคนธาเพชรศิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไทรงาม ที่เสียสละทั้งแรงกาย แรงใจ ใส่ใจนักเรียนทุกคนทั้งในและนอกเวลาราชการ ส่งเสริมให้นักเรียนที่เรียนดีได้เข้าร่วมการแข่งขันในเวทีต่างๆ ไม่ทอดทิ้งนักเรียนที่เรียนอ่อน เห็นได้จากการสอนส่งเสริมในทุกๆตอนเย็น ทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพอย่างเต็มความสามารถ ขอบคุณค่ะ
ข้อมูลประกอบการพิจารณา ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นางสาวสุคนธาเพชรศิริ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ดังนี้ 1. มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีของสังคม ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา หน่วยงานต้นสังกัด ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายเพื่อประโยชน์ต่อราชการ และเป็นผู้มีมารยาทที่ดี ทั้งทางกาย วาจา ใจ 2. รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ได้ปฏิบัติหน้าที่ทางราชการด้วยความอุตสาหะ ปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ได้สำเร็จลุล่วง ทันเวลา และไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย 3. ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง แม้จะเป็นเวลานอกราชการ ก็มาปฏิบัติงานเพื่อประโยชน์ของทางราชการสูงสุด ไม่เคยทอดทิ้งหรือละทิ้งหน้าที่ ไม่เคยปฏิบัติงานล่าช้า ซึ่งเห็นได้จากการบริหารสถานศึกษาที่ผ่านมา จะอุทิศเวลาให้ความสำคัญกับทุกงานและทุกกิจกรรม คอยให้คำปรึกษา ช่วยเหลือ ผู้ใต้บังคับบัญชา เป็นส่วนหนึ่งในการสอนและฝึกนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน 4. ซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้ใต้บังคับบัญชามีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน โดยได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรตามโครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ITA รักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน ร่วมเป็นคณะทำงานต่างๆ ได้แก่ เป็นคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้น ผู้เข้ารับการประเมินทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ครั้งที่ 11 ร่วมเป็นคณะทำงานตามโครงการ IFTE ร่วมเป็นคณะทำงานขยายผลการดำเนินงานของมูลนิธิสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และร่วมบำเพ็ญประโยชน์ จิตอาสา เป็นต้น 2. ด้านการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นางสาวสุคนธาเพชรศิริ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดังนี้ 1. อุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้สถานศึกษามีผลสัมฤทธิ์ของงาน และผลรางวัลต่างๆ ได้แก่ ผลการทดสอบระดับชาติ โรงเรียนบ้านไร่ใหญ่ NT สูงกว่าระดับประเทศ ในปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 และผลการทดสอบระดับชาติ RT ONET ปีการศึกษา 2563 สูงกว่าปี 2562 และผลการทดสอบระดับชาติ RT โรงเรียนวัดไทรงาม สูงกว่าระดับประเทศ รวมทั้งนักเรียนได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา 2. ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา โดยปฏิบัติตนเป็นคนดี ตามหลักศาสนาพุทธ เข้าร่วมการปฏิบัติธรรม การทำบุญทางศาสนา ได้แก่ ทำบุญทอดกฐิน ทอดผ้าป่า บริจาค ทำนุบำรุงศาสนา ร่วมถวายอาหารเพล และส่งเสริมโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และโรงเรียนวิถีพุทธ 3. ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากร และคณะทำงาน เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ระหว่างปีพุทธศักราช 2562 ถึง 2563 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง รวมทั้งส่งเสริมนักเรียนผ่านโครงการกิจกรรมสภานักเรียน 5. มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ผ่านกิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมมุทิตาจิต กิจกรรมการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ กิจกรรมสถานศึกษาพอเพียง การปลูกป่า ประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ รวมทั้งแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย เป็นต้น 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม นางสาวสุคนธา เพชรศิริ ดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ดังนี้ 1. ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้หลักพอประมาณ มีเหตุผล สร้างภูมิคุ้มกัน มีพฤติกรรมด้านการออมทรัพย์ ดำรงชีพอย่างพอเพียง ตามวิถีราชการ ไม่ใช้จ่ายเงินเกินตัว แต่งกายตามกาลเทศะ เหมาะสมกับอาชีพราชการ รวมทั้งส่งเสริมนักเรียน ครู และบุคลากร ให้ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด รวมทั้งส่งเสริมให้นักเรียนละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ผ่านกิจกรรมโครงการตำรวจแด และกิจกรรมกีฬาต่อต้านยาเสพติด เป็นต้น 3. ใช้หรือให้ข้อมูล ข่าวสารของส่วนบุคคลและของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ผ่านการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา การประชุมผู้ปกครองนักเรียน การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งการเปิดเผยข้อมูล ผ่านเว็บไซต์ โรงเรียน เพจ เฟซบุ๊ก วารสารประชาสัมพันธ์ 4. โดยดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ครูและนักเรียน ได้แก่ การแต่งกาย การพูดจา สัมมาคารวะ การมาปฏิบัติหน้าที่ ตรงต่อเวลา ปฏิบัติตามกฎ ข้อบังคับ จรรยาบรรณวิชาชีพ ดำรงอยู่ในศีลธรรม คุณธรรม 5. ดำรงชีพแบบเรียบง่าย ไม่มีหนี้สินล้นพ้นตัว มีการวางแผนการออมทรัพย์ และส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักในการดำรงชีพ ประหยัด มัธยัสถ์ อดออม ผ่านโครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมโรงเรียนนี้มีรัก ปลูกผักปลอดสารพิษ ส่งเสริมการออมเงิน กิจกรรมส่งเสริมการประหยัดพลังงาน ไฟฟ้า น้ำประปา และกิจกรรมขยะแปลงร่าง Reuse Recycle 4. ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ นางสาวสุคนธาเพชรศิริ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ดังนี้ 1. เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ส่งเสริมให้ครู ยกย่องและศรัทธาในวิชาชีพ โดยเข้าร่วมและส่งเสริมการเข้าร่วมกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติในวิชาชีพครู ได้แก่ งานกิจกรรมวันครู งานเกษียณอายุราชการ 2. ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ โดยแสวงหาความรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ไม่หยุดนิ่ง โดยเฉพาะความรู้ในการบริหารงานการศึกษา ความรู้ที่เกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพนักเรียน กระตือรือร้นในการส่งผลงาน และสนับสนุนให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดตามเวที การประกวดแข่งขันต่างๆ รวมทั้งเข้าร่วมเป็นวิทยากร ขยายผลความรู้ ความสามารถของตนเอง ให้แก่ผู้ร่วมวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีรางวัลและผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้แก่ ผลการทดสอบระดับสูงขึ้น RT NT ONET และรางวัลการแข่งขันทั้งในสังกัดและนอกสังกัด 3. มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ โดยได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรและคณะทำงานต่างๆ ได้แก่ วิทยากรการขับเคลื่อนโครงการ IFTE วิทยากรแกนนำการใช้หลักสูตรพัฒนาศักยภาพผู้นำนักเรียน สู่เป็นพลเมืองโลกตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs วิทยากรโครงการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล ป้องกันการทุจริตในสถานศึกษา 4. รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรี แห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ รวมทั้งชี้แจงให้ผู้อื่นเข้าใจเกี่ยวกับวิชาชีพครู ไม่เพิกเฉยที่จะเสริมสร้างชื่อเสียงให้แก่วิชาชีพ องค์กร และหน่วยงาน 5. ตระหนักและให้ความสำคัญในการเสริมสร้างและปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม ผ่านกิจกรรม โครงการต่างๆ ได้แก่ กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมวันสำคัญ วันพ่อ วันแม่ โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ฝึกสมาธิ เข้าวัด ฟังธรรม ทุกวันธรรมสวนะ ส่งเสริมการบำเพ็ญประโยชน์ จิตอาสา และการนำนักเรียนเข้าร่วมงานประเพณีของชุมชนอย่างต่อเนื่อง 5. ความรับผิดชอบในหน้าที่ นางสาวสุคนธาเพชรศิริ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ ดังนี้ 1. เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน โดยได้มีส่วนร่วมในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักเรียน เข้าร่วมการฝึกสอนนักเรียน เพื่อร่วมงานแข่งขันทางวิชาการ รวมทั้งแสวงหาความรู้ ตลอดจนเข้าร่วมอบรม และนำมาขยายผลให้แก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งผลให้โรงเรียน ครู และนักเรียน มีรางวัลอย่างต่อเนื่อง 2. เอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการ เต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพ อย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน ผ่านโครงการ กิจกรรมต่างๆ ได้แก่ โครงการระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียน โครงการนำน้องกลับสู่ห้องเรียน กิจกรรมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่นักเรียนที่เรียนดี กิจกรรมระดมทุน กิจกรรมสอนเสริมให้แก่นักเรียน ดูแล ช่วยเหลือ นักเรียนกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา ประสานงานกับหน่วยงานราชการ ชุมชน เพื่อร่วมกันดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกด้าน 3. ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางาน ในหน้าที่ จนสามารถนำสถานศึกษาไปสู่การพัฒนาทั้งด้านวิชาการ ด้านอาคารสถานที่ มีรางวัลสถานศึกษา ครู และนักเรียนอย่างต่อเนื่อง 4. ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และตามแบบแผน เข้าร่วมกิจกรรมที่ทางจังหวัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา องค์กรวิชาชีพจัดขึ้น และส่งเสริมให้ครูมีจรรยาบรรณวิชาชีพ 5. มีจิตสาธารณะ จิตอาสา มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ ต่อโรงเรียน ชุมชน หน่วยงานราชการอื่น ๆ บริจาคเงินส่วนตัว และระดมทุนเพื่อการพัฒนาสถานศึกษา นักเรียนอย่างต่อเนื่อง ร่วมเป็นคณะทำงาน คณะกรรมการให้กับหน่วยงานต้นสังกัด เช่น คณะกรรมการการตัดสินการประกวดกระทงในงานประเพณีลอยกระทง คณะทำงานขยายผลการดำเนินงานของมูลนิธิสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เป็นต้น จากที่กล่าวมา นางสาวสุคนธาเพชรศิริ มีพฤติกรรมที่แสดงถึงความเป็นผู้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่งผลให้เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ทั้งของตนเอง สถานศึกษา ครู และนักเรียน ดังนี้ 1. เกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขของตนเองและครู ได้รับรางวัลเกียรติบัตรนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรัง เขต 2 โรงเรียนวัดไทรงาม มีผลการประเมินองค์กร คุณธรรมต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2564 ข้อมูลประกอบการพิจารณาด้านที่ 2 ด้านความรู้ ความสามารถ นางสาวสุคนธาเพชรศิริ มีการบริหารงานผ่าน 3P โมเดล โดยการนำชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำแผนการพัฒนาศึกษา แผนปฏิบัติการ สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ผ่านการตรวจสอบและเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม ตามแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติราชการ จนเกิดประสิทธิภาพต่อสถานศึกษา ครู และนักเรียน มีคู่มือการปฏิบัติงาน ปฏิทินการปฏิบัติงาน คำสั่งมอบหมายงาน โครงสร้างการบริหารงาน รายงานโครงการประจำปีงบประมาณ มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา การประชุมผู้ปกครอง อย่างน้อย ปีละ2 ครั้ง การบริหารงานวิชาการ นางสาวสุคนธาเพชรศิริ มีการพัฒนาหลักสูตรที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ท้องถิ่นและความต้องการของผู้เรียน โดยมีครู ผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วม มีระบบการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร และการส่งเสริมให้ครู มีแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งเสริมให้ครูพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ และสามารถใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน มีการวิจัยในชั้นเรียน ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC และมีการดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพภายใน จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และนำไปเผยแพร่ต่อสาธารณะ อย่างเป็นปัจจุบันทุกปีการศึกษา การบริหารงานงบประมาณ นางสาวสุคนธาเพชรศิริ มีการวางแผนการใช้งบประมาณ ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ใช้งบประมาณตรงตามกรอบและระเบียบ มีระบบควบคุมและตรวจสอบภายใน รายงานการใช้งบประมาณเป็นปัจจุบันและต่อเนื่อง การบริหารงานบุคคล นางสาวสุคนธาเพชรศิริ มีการบริหารงานบุคคลที่สอดคล้องกับนโยบาย กฎ ระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์ และมีวิธีการตามกคศ และอกคศ เขตพื้นที่การศึกษากำหนด มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมการอบรม ดูงาน พัฒนาตนเองอยู่เสมอ สร้างขวัญและกำลังใจ เสริมสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นิเทศ ติดตาม ประเมินผลอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานทั่วไป นางสาวสุคนธาเพชรศิริ ได้กำหนดขอบข่ายการบริหารงานทั่วไป จัดทำคู่มือการบริหารงาน ดำเนินโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียน งานสัมพันธ์ชุมชนที่ได้มาตรฐาน เน้นการใช้สื่อเทคโนโลยี สร้างเครือข่ายชุมชน เพื่อส่งเสริมให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ทั้งนี้ นางสาวสุคนธาเพชรศิริ ได้บริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย ให้แก่โรงเรียนบ้านไร่ใหญ่ ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จนโรงเรียนสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ เป็นที่ยอมรับแก่ชุมชน สังคม ผ่านปัญหาที่ยุ่งยาก และสามารถแก้ไขปัญหาได้สำเร็จจนเกิดประสิทธิภาพดังนี้ 1. ปัญหาครูไม่ครบชั้น 2. ปัญหาอาคารสถานที่ไม่ปลอดภัย และไม่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนการสอน มีการระดมทุน งานการกุศล ปันน้ำใจให้นักเรียนโรงเรียนบ้านไร่ใหญ่ 3. ปัญหาขาดนักการภารโรง แก้ปัญหาโดยการประสานความร่วมมือกับชุมชน 4. ปัญหาครูและบุคลากร ขาดขวัญและกำลังใจในการทำงาน แก้ไขปัญหาโดยการชี้แนะแนวทางเส้นทางสู่ความสำเร็จ ให้คำปรึกษาในการทำงานในทุกๆด้าน จนกระทั่งครูสามารถส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดในเวทีต่างๆ ได้สำเร็จ และยังเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา มีการพัฒนานวัตกรรมด้านการบริหารการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทและสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งสามารถเป็นต้นแบบและเป็นวิทยากรด้านนวัตกรรมได้แก่ วิทยากรการบริหารงานวิชาการด้านการจัดการเรียนรู้ และนำเสนอผลงานผ่านเวทีการประกวดการแข่งขันด้านวิชาการ การพัฒนานวัตกรรมด้านการบริหาร โดยทั้งนี้ได้ส่งเสริมและพัฒนาครูบุคลากร ให้สามารถพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โดยนางสาวสุคนธาเพชรศิริ ได้พัฒนานวัตกรรมการบริหารวิชาการ เรื่องการพัฒนานวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนผ่านคลินิก เรียนซ้ำย้ำทำ Review and Replace Clinic เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านไร่ใหญ่ และปัจจุบันนำมาใช้กับนักเรียนโรงเรียนวัดไทรงาม ได้พัฒนานวัตกรรมด้านการบริหารสถานศึกษา เรื่องการบริหารงานวิชาการตามศาสตร์พระราชา เข้าใจเข้าถึง พัฒนาอย่างยั่งยืนด้วย Access Model by WSND เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโรงเรียนวัดไทรงาม โดยมีการเผยแพร่ผลงานผ่านโครงการ Innovation from Thai Education และได้รับรางวัลระดับสูงสุด รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากสำนักงานศึกษาธิการภาค 6 จากความมุ่งมั่นตั้งใจในการบริหารสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ โรงเรียนบ้านไร่ใหญ่ ได้รับโล่รางวัล ชนะเลิศ นวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ ภายใต้โครงการ Innovation from Thai Education IFTE นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การคัดเลือกนวัตกรรม ภายใต้โครงการ Innovation from Thai Education IFTE จากสำนักงานศึกษาธิการภาค 6 ประจำปี 2564 ได้รับรางวัลระดับดี ผลการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาระดับจังหวัด ภายใต้โครงการ Coaching Teams เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2563 จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 2 ปีติดต่อกัน รางวัลโรงเรียนการประกวดเล่าเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่น ของกิน ของเล่น ของใช้ กลุ่มภาคใต้ จากการคัดเลือกของสำนักงานราชบัณฑิตยสภา รางวัลผลการปฏิบัติที่ดี การบริหารจัดการเรียนการสอนทางไกล ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระดับดีเด่น โรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนบ้านไร่ใหญ่มีผลการทดสอบระดับชาติ NT สูงกว่าระดับประเทศในปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 และมีผลการทดสอบระดับชาติ O-NET ปีการศึกษา 2563 สูงกว่าปีการศึกษา 2562 ผลงานโรงเรียนวัดไทรงาม รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทองจากกรมอนามัย รางวัล1โรงเรียน1นวัตกรรม จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา รางวัลโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ รางวัลประกวดการเขียนเรียงความจากกระทรวงวัฒนธรรม และสมาคมชาววิสุทธิกษัตริย์ รางวัลประกวดการคัดลายมือระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต1โรงเรียนวัดไทรงามมีผลการประเมินด้านการอ่าน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการ 2564 สูงกว่าระดับประเทศ ได้รับโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1การประกวดโรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการในการประชุมวิชาการส่งเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียนวัยรุ่นตามแนววิถีใหม่ New Normal จากศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลา กรมอนามัย